โดยจะขอเริ่มแรกจากประเด็นเรื่องของทางพรรคก้าวไกลก่อนครับ วันนี้กกต.นะครับมีมตินะครับเอกฉันท์ส่งศาลรัฐธรรมนูญครับยุบพรรคก้าวไกลปมนะฮะแก้มาตรา 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครองครับโดยวันนี้ครับที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะครับมีมติเป็นเอกฉันท์เสนอเรื่องพร้อมความเห็นให้ศาลรัฐธรรมนูญครับสั่งยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิ์ทางการกรรมการบริหารพรรคจากกรณีก่อนหน้านี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลที่เสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และใช้เป็นนโยบายในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยก่อนที่ประชุมจะมีมติดังกล่าวนะครับได้มีการพิจารณาผลการศึกษาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและความเห็นที่สำนักงานกกต.เสนอนั้นว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเข้าข่ายครับเป็นความผิดมาตรา 92 วงเล็บ 1 ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 ครับสำหรับกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลนะครับเมื่อครั้งที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคนั้นนะครับประกอบไปด้วย 1 นะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ 2 นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรค 3 ครับนางสาวณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์เป็นเหรัญญิกพรรค 4 ครับนายณกรพงศ์สุภนิมิตกูลครับเป็นนายทะเบียนสมาชิกพรรค 5 นายปฏิพัฒน์สันติพาดากรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคเหนือ 6 นายสมชายฝั่งชลจิตกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคใต้ 7 ครับนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคกลาง 8 นะครับนางสาวเบญจาแสงจันทร์กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคตะวันออกและ 9 ครับนายอภิชาติสิริสุนทรกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและ 10 ครับนายสุเทพอู่อ้นครับกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนปีกแรงงานซึ่งประเด็นพวกนี้ก็คือในกรรมการบริหารพรรคชุดนี้ก็จะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปด้วยถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยออกมาเป็นอย่างไรถ้าเกิดมีคำสั่งให้ยุบพรรคก้าวไกลนะครับ